สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ CT Trader นำคุณผู้ชมมาที่การวิเคราะห์กราฟประจำวันที่ สิบห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที ผมชานนท์ทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการครับ การวิเคราะห์กราฟวันนี้เป็นเพียงการแชร์มุมมองกราฟราคาส่วนตัวไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ โอเคครับผมมาเริ่มกันที่ตารางข่าวตารางข่าววันนี้ไม่มีข่าวกล่องแดงนะครับ ก็จะมีพรุ่งนี้เลย โอเค ผ่านไปเร็วๆ อ่า Euro USD ครับ ต่อกันที่ Euro USD ออเดอร์ก็ยังถืออยู่นะครับ ยังไม่มาชนกันทุนของเราก็ run ต่อครับ run ต่อเนื่องไป โอเค ยังโฟกัสที่หน้า buy เหมือนเดิมถ้าหลุดมาเมื่อไหร่นะครับอ่า trend line นี้เนี่ย ถ้าหลุดแบบเห็นเป็นแท่ง big move หลุดมาเมื่อไหร่ ก็อาจจะสับหน้าเป็นหน้า sell นะครับ เพราะว่ามันก็ต้องโดนการทุนของของผมนะฮะ โอเค Euro USD ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ถือไปก่อน ลงมาเมื่อไหร่ค่อยหาจังหวะ sell นะครับ แล้วก็ราคาอีกโซนหนึ่งที่สามารถจะหาจังหวะ buy ได้ก็คือข้างล่างนี้เลยครับ ข้างล่างนี้เลย แต่เอาที่เห็นก่อนนะครับ ก็คือตอนนี้ run order ถือออเดอร์ที่มีอยู่ก่อน แล้วชนกันทุนเมื่อไหร่และ break trend line ลงมาเมื่อไหร่ก็ค่อยหาจังหวะ sell ครับผม อ่า เพราะว่าตอนนี้เราเล่นหน้า buy อยู่นะ ท่านเบรกมาก็ ก็ค่อยหาจังหวะเล่นหน้า sell นะครับ โอเค ตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับ มีออเดอร์อยู่แล้วก็ถือไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน รอตอนมันเบรกลงหรือชนกันทุนเรา แต่ถ้ามันเบรกขึ้นไปเราก็ อ่า trailing ไปนะครับอ่า โอเค ประมาณนี้ ถือไปก่อนนะครับ แต่ตั้งแจ้งเตือนไว้แล้วล่ะ อ่า มา ต่อมาครับ ยู เอส สามสิบ ยู เอส สามสิบ อืม ผมยังมองเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมารอโซนข้างล่างดีกว่า ถ้าจะ buy เนี่ย เพราะว่ามัน อ่า มันออกข้างมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มัน ออกข้างมาเรื่อยๆนะฮะ แบบว่าเป็น sideway มา ก็เดี๋ยว รอโซนข้างล่างดีกว่านะครับ ผมจะรอโซนข้างล่างน่าจะโอเคกว่า จะมาถึงตอนไหนก็ไม่รู้แหละ เดี๋ยวถ้าแต่แจ้งเตือนไว้แล้ว ก็ถ้ามาถึงแล้ว มีสัญญาณว่ามันจะเด้งนิดหน่อยก็เดี๋ยวจะ หาสัญญาณการกลับการเสียโครงสร้างของราคาสัญญาณการกลับตัวนะฮะ แล้วค่อยเปิดบายขึ้นไป ค่อยเปิดบายขึ้นไป โอเค ตั้งแจ้งเตือนไปแล้ว ก็ ยังแผนเดิมอยู่ครับ ยู เอส สามสิบ รอโซนข้างล่างเป็น Order Block ใน สิบห้า นาที ที่ราคายังไม่มาถึงนะฮะ ยังไม่เคยมาถึงเลย โอเคครับ รอบายอย่างเดียวครับ รอให้มาถึงโซนข้างล่าง ต่อมาคู่สุดท้าย เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ทองคำครับผม เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ วันศุกร์ตอนสามทุ่มขึ้นไปชนโซน แล้ว reject กลับมาทันทีนะฮะ มาดูใน สิบห้า นาที เป็น engulfing นะครับ คือแท่งนี้เลย ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เนี่ย เป็น engulf นะครับ ถ้าแต่ผมไม่ได้เข้านะครับ ไม่ทันหลับก่อน ก็คือถ้าเข้าก็คือปิดแท่งเนี้ย แล้วก็ จะ เปิด order sell เลย แล้วก็ เอส แอล อยู่เหนือโซนหรือ เหนือแท่ง engulf ก็ได้ นะครับ แล้วก็ รัน ที พี ลงมาข้างล่างเลย แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นบวกอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรผมไม่ได้เข้านะครับ แต่ราคา เสียโครงสร้างใน Time Frame สิบห้า นาทีนะครับ เพราะตรงนี้ เกิด Change of Character ใน สิบห้า นาทีนะครับ และ ราคา ขึ้นไปชนกับ supply ตรงนี้แล้วด้วย เป็น supply ใน สิบห้า นาทีนะครับ โอเคเลย สามารถเปิด sell ได้นะครับ จริงๆเปิด sell ได้ตั้งแต่แท่งนี้แล้วด้วย แท่ง สิบเอ็ดโมง อืม ถ้าผมจะเล่นนะฮะ ตอนนี้มีออเดอร์ Euro USD อยู่ในมือแล้วหนึ่งไม้นะครับ ถ้าจะเล่นเอาเป็นไงดี ตอนนี้ราคามันลงมาแล้ว เดี๋ยวดูในสี่ชั่วโมงก่อนนะครับ อ่า ขอดูหนึ่งชั่วโมง อืม มีแท่งไส้เทียน reject สองแท่ง อืม สี่ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง สิบห้านาที เอาเป็นว่า ผมจะรอให้ราคาขึ้นมา สัมผัสตรงนี้อีกสักทีแล้วกันนะครับ ผมจะตั้งแจ้งเตือนไว้ และเมื่อเกิด price action เมื่อเกิด price action ผมจะเปิด sell พร้อมกับ เอส แอล อยู่เหนือ high นี้เลย high ที่เป็น engulfing นี้นะครับ ประมาณนี้ จะไม่ตั้งเหนือโซนแล้วนะครับ เอาตั้งเหนือ high นี้พอ แต่ ที พี ก็จะลงมาโซนถึงโซนข้างล่างแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะ trailing เอา แต่จะตั้ง ที พี ไว้ประมาณนี้นะครับผม แต่จริงๆตรงนี้ก็เข้าได้แล้วล่ะ ผมคิดว่านะ เพราะว่ามันก็ห่าง ถ้าเราเข้าแบบโซน engulf ของเมื่อวันศุกร์อะ มันก็ห่างจากราคานั้นไม่เท่าไหร่ อาร์ อาร์ ก็ยังคุ้มอยู่อะ ถ้าเข้าตรงนี้เลยนะ สมมุติปุ๊บ เปิดนี่เลย เอส แอล อยู่เท่ากันนะครับ เนี่ย อาร์ ก็ยังสาม สามเท่าอยู่อะ ผมอาจจะแบ่งเปิดนะครับ แบ่งเปิดไปก่อนสักหนึ่งไม้ โอเค ตามนี้ ทองคำโฟกัส sell ขึ้นมาถึงโซน สี่ ชั่วโมงแล้วเกิด สัญญาณการกลับตัวครับ แต่ ลุ้นกันว่าจะลงมาได้หรือเปล่า ถ้าลงมาก็อาจจะลงมาถึงตรง low นี้ได้นะครับ ผมจะลบแผนนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ยังเก็บไว้อยู่เพราะว่ามัน มันเข้าแผนแล้ว มันมันชนแล้ว แล้วก็เกิดสัญญาณกลับตัวแล้วนะครับ โอเค มีไส้หนึ่ง สอง สามไส้ใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ สิบห้า นาทีมี engulfing พร้อม change of character และก็ย่อกลับขึ้นไปในโซนแล้ว โซน สิบห้า นาทีแล้วนะฮะ โอเค ผมจะเปิด sell หนึ่งไม้ และ ตั้งสัญญาณ ตั้งแจ้งเตือนอีกหนึ่งไม้เผื่อมันขึ้นไปแล้ว เจอสัญญาณการกลับตัวอีกที ผมก็จะเข้าอีกหนึ่งไม้นะครับ เดี๋ยวบริหารจัดการความเสี่ยงเอา นะครับ พร้อมกับ เอส แอล ที่เหนือกับเหนือ R เหนือแท่ง Engulf ตรงนี้นะครับ ที พี อยู่ที่ โซน low ข้างล่างเนี่ย เดี๋ยว trailing stop เอา เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค ทองคำประมาณนี้โฟกัส sell ถ้า เอส แอล ไปได้ ชน ถ้าชน เอส แอล เบรกขึ้นไปก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมารอโซนข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โซนข้างบนอาจจะมีลุ้น ลุ้น เด้งอีก ลุ้นแบบชนและย่ออย่างเงี้ยฮะ เท่านี้ โอเค โฟกัสที่โซนแรกก่อน ได้หนึ่งไม้ เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ โอเคครับ สำหรับวันนี้สามคู่ไม่มีอะไรมากรอครับผมมีหนึ่งมีสองไม้แล้วตอนนี้ โอเค ทั้งหมดสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ